พ่อประธานรักสุดใจ บทที่ 28 คุณพ่อพูดโกหก รถบีมูซีนกำลังแล่นเข้ามาจอดที่ทางเข้าคฤหาสน์ ถังโยโย่จึงชะโงกหน้ามองออกไปนอกหน้าต่าง เธอเห็นแนวเทือกเขาที่เรียงราย ปุยเมฆสีขาวสะอาดสดใสกระจายเรียงรายอยู่บนท้องฟ้า เป็นความงดงามแห่งธรรมชาติที่ชวนตะลึง ถังโยโย่นิ่งไปสักพัก คิดไม่ถึงเลยว่าชายหนุ่มผู้นี้จะร่ำรวยมากมายถึงเพียงนี้ คำว่ามหาเศรษฐียังดูน้อยไปสำหรับเขา ขณะเดียวกันภายในห้องโถงของคฤหาสน์ตระกูลจี้ เด็กน้อยสองคนนั่งอยู่บนโซฟาขนาดใหญ่ พวกเขาจ้องมองไปที่ชายหนุ่มผู้มีใบหน้าเปี่ยมไปด้วยความอบอุ่น พี่ชาย พี่แน่ใจหรือคะว่าเขาคือพ่อของพวกเรา ถังเสี่ยวหน่ายมักจะปรึกษาพี่ชายของเธอเสมอเมื่อเกิดความสงสัย เช่นเดียวกับในตอนนี้ ที่เธอใช้มือเล็กๆปิดที่ปากพร้อมกระซิบถามพี่ชายของเธอ แม้ว่าถังเสี่ยวรุ่ยอายุยังน้อยเหมือนกัน แต่ก็เป็นคนที่มีจิตใจแข็งแกร่ง เด็กสองคนนี้กำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่ แฝดผู้น้องมีท่าทางที่ดูวิตกกังวล ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่แสดงออกมาให้เห็นได้อย่างชัดเจน สายตาของเด็กแฝดคู่นี้กำลังจ้องมองไปที่ชายหนุ่มร่างใหญ่ที่อยู่เบื้องหน้า พวกเขาช่างมีนิสัยเหมือนคนตระกูลจี้เสียจริง จี้เซียวฮันมองไปที่เด็กแฝดน่ารักน่าชังคู่นี้ ภายในใจของเขารู้สึกปลาบปลื้ม ในขณะเดียวกันก็สับสนวุ่นวาย เขาไม่อยากทำอะไรให้เด็กๆทั้งสองมองเขาไม่ดี และไม่อยากให้เด็กๆตื่นตกใจ เขาจึงต้องหาวิธีพูดกับเด็กๆให้เป็นธรรมชาติที่สุด คุณบอกว่าคุณเป็นพ่อของพวกเรา มีหลักฐานอะไรไหมครับ พวกเราไม่ใช่เด็กไร้เดียงสาทั่วไปนะครับ ถังเสี่ยวรุ่ยเอ่ยถาม เขาพูดราวกับไม่ใช่เด็ก4 ขวบทำให้จี้เซียวฮันอึ้งไปครู่หนึ่ง เสี่ยวรุ่ยครับ ยังต้องการหลักฐานอะไรอีกหรือ หน้าตาของเราเหมือนกันอย่างกับแกะแบบนี้ ก็น่าจะเป็นเครื่องพิสูจน์ได้แล้วนะครับ จี้เซียวฮันพูดอย่างเป็นมิตรพร้อมกับอมยิ้ม พ่อบ้านและเลขาลู่ชิงที่ยืนอยู่ด้านข้างแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า เด็กๆสามารถทำให้คุณชายผู้เย็นชาคนนี้เผยถึงรอยยิ้มอันอบอุ่นออกมาได้ เป็นเรื่องที่เกิดไม่ง่ายนัก ถังเสี่ยวหน่ายกระพริบตาปริบๆมองไปยังแฝดผู้พี่ จากนั้นก็หันไปมองคุณลุงที่ยิ้มอย่างอบอุ่น พี่ชาย เขากับพี่เหมือนกันมาก เขาเป็นพ่อของเราจริงๆใช่ไหม ถังเสี่ยวหน่ายพูดด้วยใบหน้างุนงง ถังเสี่ยวรุ่ยทราบดีว่าแฝดผู้น้องเป็นคนไร้เดียงสา นี่คือสาเหตุที่ทำให้เขาและมารดาต้องคอยปกป้องเธอ แม้ว่าพวกเขาเป็นฝาแฝด แต่แฝดผู้น้องก็มีความไร้เดียงสาแบบเด็กทั่วไป ชายหนุ่มจึงไม่รู้สึกแปลกใจอะไรกับพฤติกรรมของถังเสี่ยวหน่าย จี้เซียวฮานทำธุรกิจมาหลายปี เขาจึงมองลักษณะท่าทางของคนออก ในตอนนั้นเขาคิดว่าถ้าสามารถโน้มน้าวลูกชายคนนี้ได้ ก็ถือเป็นโชคดีของเขาที่สุดแล้ว คุณมีเงินไหมครับ ถังเสี่ยวรุ่ยถามอย่างตรงไปตรงมา จี้เซียวฮานตอบคำถามของลูกชายว่า มีสิครับ เยอะด้วย คุณมีแฟนหรือยัง ถังเสี่ยวรุ่ยถามต่อ เมื่อได้ยินแฝดผู้พี่เอ่ยถามแบบนั้น จี้เซียวฮานจึงอึ้งไปสักพัก ผู้หญิงคนนั้นเลี้ยงลูกอย่างไรกันนะ ทำไมปล่อยให้แก่แดดแก่ลมกล้าถามผู้ใหญ่ด้วยคำถามแบบนี้ มีหรือไม่มีครับ ถังเสี่ยวรุ่ยถามย้ำอีกครั้ง ด้วยสีหน้าที่จริงจัง จี้เซียวฮานเริ่มไม่สบายใจพร้อมขบฟันแน่น เขาพยายามปั้นหน้ายิ้มพร้อมตอบว่า ไม่มีครับโสดมานานแล้ว คุณพูดโกหก แฝดผู้พี่ตะโกนเสียงดัง พร้อมกับกระโดดขึ้นลงบนโซฟา ก่อนจะเดินไปยังโต๊ะด้านข้างที่มีกองหนังสือพิมพ์และนิตยสารวางอยู่ เขารีบค้นหาบางสิ่ง ทันใดนั้นก็เจอนิตยสารฉบับหนึ่ง เขาเปิดนิตยสารเล่มนั้นขึ้นมา แฟนของคุณคือคนที่ชื่อถังเสี่ยโหน เธอเป็นดารา จี้เซียวฮานอึ้งไปพักใหญ่ เขาตกใจจนพูดไม่ออก ไม่คิดเลยว่าเด็กอายุ4 ขวบจะสามารถหาหลักฐานมาจับผิดได้ว่าเขาพูดโกหก ไม่สิ เขาและถังเสี่ยโหนไม่ได้เป็นอะไรกันทั้งนั้น บทที่ 29 แต่งงานกับหม่ามี๊ได้ไหม แม้ว่าถังเสี่ยวหน่ายจะเป็นเด็กไร้เดียงสา แต่เมื่อได้ยินว่าพ่อของเธอมีแฟนแล้ว จึงตะโกนออกไปว่า ทำไมคุณพ่อถึงมีแฟนแล้วล่ะคะ ที่จริงคุณพ่อต้องแต่งงานกับหม่ามี๊ไม่ใช่หรือคะ แต่งงานงั้นหรือ จี้เซียวฮานสะดุ้งตกใจกับสิ่งที่ได้ยิน พวกเด็กๆจะให้ตนแต่งงานกับผู้หญิงที่กำลังต่อสู้อยู่กับตนเนี่ยนะ แค่คิดก็ผิดแล้ว เรื่องนี้ไม่มีทางเป็นไปได้ เสี่ยวรุ่ย พ่อว่าต้องมีเรื่องเข้าใจผิดอะไรสักอย่าง ถังเสี่ยโหนเป็นแค่ดาราคนหนึ่งที่เซ็นสัญญากับบริษัทเท่านั้น ไม่ใช่แฟนของพ่อนะครับ ปกติแล้วจี้เซียวฮันมักจะไม่พูดแก้ข่าวของตนกับใครทั้งนั้น ถังเสี่ยวรุ่ยตัดพ้อ ผมเห็นข่าวซุบซิบของพวกคุณสองคนตั้งเยอะ ใครๆก็บอกว่าคุณคอยสนับสนุนเธออยู่ แล้วคุณจะอธิบายเรื่องนี้ว่าอย่างไรครับ จี้เซียวฮานเริ่มรู้สึกปวดหัว ตั้งแต่เด็กจนโตเขาไม่เคยเจอใครทำแบบนี้กับเขามาก่อน เขาขมวดคิ้ว พลันคิดในใจว่าตอนนี้เขาควรใช้อำนาจของความเป็นพ่ออบรมสั่งสอนลูกคนนี้เสียบ้าง พี่ชายคะ ดูสิ เขาไม่กล้าอธิบายต่อแล้วงั้นพวกเราไปกันดีกว่า บางเวลาถังเสี่ยวหน่ายก็เป็นคนที่หงุดหงิดง่ายเช่นกัน แต่โดยส่วนใหญ่เธอมักจะเชื่อฟังและทำตามสิ่งที่พี่ชายพูด ถังเสี่ยวรุ่ยพูดขึ้นมาว่า ถึงคุณจะเป็นพ่อของพวกเราจริง แต่พวกเราก็ไม่มีวันยอมรับหรอก เพราะว่าในไม่ช้าคุณก็จะแต่งงานกับผู้หญิงอื่น พวกเราต้องการแม่แท้ๆไม่ใช่แม่เลี้ยงครับ เมื่อถังเสี่ยวรุ่ยพูดจบ เขาก็วิ่งไปหาน้องสาวพร้อมกับพูดอย่างหนักแน่นว่า เสี่ยวหน่ายพวกเราไปกันเถอะ จี้เซียวฮานทำธุรกิจมานาน เวลาต่อรองกับใครก็ไม่เคยมีใครกล้าทำกับเขาแบบนี้ เด็กทั้งสองคนจูงมือกันเดินไปยังประตูทางออก เขาจึงตะโกนเรียก รอก่อนเด็กๆ เมื่อเด็กทั้งสองคนได้ยินเสียงเขาตะโกนขึ้น จึงหยุดเดินแล้วหันหน้ากลับมาหา พ่อจะไปจัดการเรื่องของเธอกับพ่อทุกอย่าง แบบนี้พอใจไหมครับ เมื่อก่อนเซียวฮันไม่เคยสนใจข่าวโคมลอยพวกนั้น เพราะมันไม่ได้มีผลอะไรต่อชีวิตของเขา แต่ตอนนี้เขากลับรู้สึกเสียใจที่ไม่ได้สะสางปัญหาพวกนี้ตั้งแต่แรก งั้นคุณจะแต่งงานกับหม่ามี้ได้ไหม ถังเสี่ยวรุ่ยส่งสายตาเป็นประกายให้เขา เด็กน้อยหัวใจแข็งแกร่งคนนี้มักฮึดสู้และยอมทำทุกอย่างเพื่อผู้เป็นแม่ จุดประสงค์หลักเขาก็พูดไปหมดแล้ว เขาต้องการหาผู้ชายที่สามารถเป็นเสาหลักให้กับหม่ามี้ได้ ผู้ชายที่มีหน้าตาเหมือนกับตนคนนี้ยอมรับแล้วว่าเขาคือพ่อที่แท้จริง แสดงว่าทั้งหมดก็เป็นเรื่องจริง เพราะผู้ชายที่ร่ำรวยมหาศาลแบบเขา คงไม่พูดเรื่องพวกนี้ขึ้นเล่นๆหรอก แต่ถังเสี่ยวรุ่ยเกรงว่าผู้ชายคนนี้จะรับผิดชอบแค่ตนและน้องสาวเท่านั้น เขาคงไม่ยอมรับหม่ามี้ ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงก็ทำให้พวกตนรู้สึกแย่มาก ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจพูดแบบนั้นออกไป เพื่อต้องการให้ผู้ที่ประกาศว่าเป็นพ่อของตน ไปสะสางเรื่องราวกับผู้หญิงคนนั้นเสียก่อน แล้วจึงจะสามารถให้หม่ามี้แต่งงานกับพ่อได้ จี้เซียวฮานเป็นคนฉลาด แถมเด็กๆก็เป็นลูกของเขา ในฐานะพ่อเขาจึงรู้ดีว่าลูกต้องการสื่ออะไร แฝดผู้พี่ช่างเป็นเด็กฉลาดกล้าคิดกล้าทำและยังกล้าเปิดประเด็นเรื่องนี้อีกด้วย เสี่ยวรุ่ย เสี่ยวหน่าย ฟังพ่อพูดให้ดีๆนะครับ เรื่องความรู้สึกของผู้ใหญ่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อน ไม่ใช่ว่าจะแต่งงานกับใครก็ได้ ของแบบนี้ต้องให้ทั้งสองฝ่ายมีความรักต่อกันด้วยนะครับ แล้วคุณรักหม่ามี้ของพวกเราได้ไหมคะ หม่ามี้เป็นคนสวยฉลาดและมีความสามารถค่ะ ทั้งเสี่ยวหน่ายพูดอย่างมีความหวัง เธอเป็นเด็กที่หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูใครก็ตามที่มองขณะเธอกำลังพูดจาก็มักจะคล้อยตามไปกับสิ่งที่เธอพูด จี้เซียวฮันมองดวงตาอันสดใสแวววาวของลูกสาว ยิ่งทำให้เขารู้สึกรักใคร่เด็กคนนี้มากขึ้นกว่าเดิม แม้ว่าเขาจะไม่เคยได้เลี้ยงดูถนอมกล่อมเกลี้ยงลูกคนนี้มาก่อน พลันคิดขึ้นมาอีกว่า อยู่ข้างนอกจะมีใครกลั่นแกล้งลูกไหม แล้วลูกจะรู้สึกน้อยอกน้อยใจกับเรื่องพวกนี้บ้างไหม บทที่30ลูกชายผู้มีอำนาจ จี้เซียวฮานจะไม่ปล่อยให้เธอขโมยลูกไปจากเขาอีก พอนึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมา ก็ทำให้เขาเริ่มโมโหขึ้นมาอีกครั้ง เจ้าหญิงตัวน้อยองค์นี้เป็นลูกของเขาทำให้เขาเริ่มรู้สึกหวงแหน และไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่งกับเธอ เพราะคนเหล่านั้นต่างก็เป็นคนไม่ดี จี้เซียวฮานเปลี่ยนไปจากแต่ก่อนมากเลยทีเดียว ในตอนนี้เขามีสายตาที่ดูอบอุ่นไม่เย็นชาเหมือนเดิม เพราะมีเด็กแฝดทั้งสองคนนี้มาเติมเต็มชีวิตเขา เสี่ยวนาย พ่อบอกหนูแล้วไม่ใช่หรือครับว่าความรักจะเกิดขึ้นได้นั้นขึ้นอยู่กับคนสองคน หนูจะให้พ่อรักเธอฝ่ายเดียวงั้นหรือ งั้นแสดงว่าคุณพ่อก็รักหมามีใช่หรือเปล่าคะ จี้เซียวฮานอยากยกธงขาวยอมแพ้ให้กับความน่ารักไร้เดียงสาของเธอจริงๆ แต่ก็ช่างเถอะ จี้เซียวฮานรู้ดีว่าเวลาที่เขาเจอสายตาอันไร้เดียงสาของลูกสาว ทำให้เขาไม่สามารถพูดถึงแม่ของพวกเขาในทางลบได้ พ่อเคยเจอหมามีของพวกหนูพ่อว่าเธอหน้าตาก็ไม่ได้แย่นะ แต่ไม่รู้ว่าเธอเป็นคนที่จิตใจดีหรือเปล่า ถ้าหมามีเป็นคนที่จิตใจไม่ดี คุณพ่อก็จะไม่รักใช่ไหมคะ แต่ไม่ว่าหมามีของพวกเราจะเป็นคนอย่างไรคุณพ่อก็ต้องรักหมามีค่ะ เข้าใจไหมคะ ทั้งเสี่ยวหน่ายยังคงพูดจาอย่างไร้เดียงสา เมื่อพูดจบเธอก็หันไปหาพี่ชายพร้อมกับพูดว่า พี่ชาย พี่ว่าหนูพูดถูกไหมคะ เวลาอยู่ที่บ้าน ทั้งเสี่ยวรุ่ยชอบแหย่น้องสาวเล่น แต่ว่าในตอนนี้เขาพูดอย่างเป็นสุภาพบุรุษว่า ใช่แล้ว น้องสาวพูดอะไร พี่ก็เห็นด้วยหมดทุกอย่าง เมื่อเรื่องเป็นแบบนี้ทำให้จี้เซียวฮานอกแทบระเบิด ใครก็ได้ช่วยบอกเขาทีว่า ทำไมพวกเด็กๆไม่คุยกับเขาด้วยเหตุผลที่เป็นไปได้สักหน่อย เสี่ยวหน่ายพูดตั้งเยอะแล้ว ไม่ว่าจะพูดอย่างไร เขาก็ไม่รักหมามีหรอก เขารังเกียจที่หมามีไม่คู่ควรกับเขา ทั้งเสี่ยวรุ่ยพูดทุกสิ่งทุกอย่างที่เก็บไว้ในใจจี้เซียวฮานออกมา เพื่อต้องการเปิดประเด็นขึ้นมาอีก นั่นสิ งั้นก็ช่างเขาเถอะ หมามีมีความรักจากเราสองคนก็พอแล้ว ทั้งเสี่ยวหน่ายก้มหน้าราวกับว่ายอมพ่ายแพ้ให้กับสิ่งเหล่านี้แล้ว จี้เซียวฮานไม่อยากเห็นลูกสาวมีท่าทางแบบนี้เลย เพราะมันทำให้เขาอยากตาย ทำไมตนถึงได้เปลี่ยนไปถึงเพียงนี้กันนะ เสี่ยวหน่าย หนูจะต้องเชื่อพ่อนะ พ่อจะต้องรักหมามีของพวกหนูให้ได้ พ่อพูดจริงๆเพื่อทำให้ลูกสาวรู้สึกดีขึ้น เขายอมไม่เคารพตนเองและพูดในสิ่งที่ฝืนใจออกมา ซึ่งก็คือการที่จะต้องไปรักกับผู้หญิงคนนั้น จริงหรือคะ คุณพ่อจะรักหมามีแบบเดียวกับที่คุณพ่อรักเสี่ยวหน่ายและพี่ชายใช่ไหมคะ ทั้งเสี่ยวหน่ายทำตาโตพร้อมยิ้มด้วยความดีใจ จี้เซียวฮานพยักหน้า แน่อยู่แล้วครับ พ่อสาบานได้เลยว่าพ่อจะรักหมามีของพวกหนู ถังเสี่ยวหน่ายยิ้มหน้าชื่นตาบาน พร้อมกับหันหน้าไปมองพี่ชาย จากนั้นจึงพูดว่า พี่ชาย ในที่สุดหม่ามี๊ก็ขายออกแล้ว ถังเสี่ยวรุ่ยกลับแสดงอาการไม่พอใจออกมา ก็ไม่แน่หรอก อาจมีสักวันที่เขาจะทำร้ายหม่ามี๊ และหม่ามี๊คงต้องเจ็บปวดใจมาก จี้เซียวฮานเริ่มคิดอะไรบางอย่าง ชาติที่แล้วลูกสาวคงเป็นเทพธิดา ส่วนลูกชายคงเป็นซาตาน แบบนี้ไม่ผิดแน่ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะทำให้ลูกสาวดีใจ แต่ว่าคำพูดของลูกชายทำให้วกกลับไปที่ปัญหาเดิมอีก ลูกชายผู้เปี่ยมอำนาจของพ่อ ได้กำเนิดขึ้นบนโลกนี้แล้ว เมื่อได้ยินว่าคุณพ่ออาจทำร้ายหม่ามี๊ใบหน้าของถังเสี่ยวหน่ายก็สลดลงทันที ดวงตาของเธอเริ่มมีน้ำใสๆคลองออกมา จี้เซียวฮานทำอะไรไม่ถูก จบกัน ลูกสาวกำลังจะร้องไห้ออกมาแล้ว เสี่ยวหน่าย พ่อสาบานได้ว่าพ่อจะไม่ทำร้ายหม่ามี๊ของหนู จี้เซียวฮานต้องการทำให้ลูกสาวพอใจเท่านั้น ตอนนี้เขาไม่ห่วงหน้าตาของเขาแล้ว ถังเสี่ยวรุ่ยจึงพูดอย่างชัดเจนว่า คำพูดเป็นเพียงลมปาก ใครจะพูดยังไงก็ได้ มีทางเดียวที่จะทำให้พวกเราเชื่อได้ นั่นก็คือคุณต้องเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรว่าจะไม่ทำร้ายหม่ามี๊ของพวกเรา จี้เซียวฮานอึ้งไปชั่วขณะ ราวกับเจอผีหลอก ลูกชายอายุเพียงเท่านี้ แต่ทำไมถึงรู้ทันไปเสียหมดทุกเรื่อง